สำหรับธุรกิจประกันภัยก็ยังคงขยายตัวอย่างต่อเนื่องครับ ทั้งในส่วนของประกันชีวิตและก็ประกันวินาศภัยครับ โดยเฉพาะกระแสการเปลี่ยนผ่านจากรถยนต์สันดาปสู่รถยนต์ อี วี จึงคาดกันว่าธุรกิจประกันภัยปีนี้จะขยายตัวได้สูงกว่าการขยายตัวของเศรษฐกิจไทย นายชูฉัตรประมูลผลเลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือว่าคปภ.บอกว่าภาพรวมของธุรกิจประกันภัยในไตรมาส สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขยายตัวนะครับ โดยบริษัทประกันชีวิตมีกำไรสุทธิ สองหมื่นแปดพัน ล้านบาท ขยายตัว สามจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนบริษัทประกันวินาศภัยขยายตัว ห้าจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ กำไรสุทธิ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย ล้านบาท จึงคาดการณ์ว่าภาพรวมทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตัวเลขการขยายตัวของธุรกิจการประกันนั้นจะใกล้เคียงกับการขยายตัวในไตรมาสที่สาม ซึ่งปัจจัยหลักของการขยายตัวมาจากการฟื้นตัวต่อเนื่องของเศรษฐกิจหลังจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า รวมถึงความต้องการประกันภัยที่เพิ่มขึ้น ทั้งจากกลุ่มผู้สูงอายุ และการเข้าถึงระบบประกันภัยมีความสะดวกและง่ายต่อผู้บริโภค จากเทคโนโลยีดิจิทัล ที่บริษัทประกันภัยนั้นทุกบริษัทเร่งพัฒนาต่อเนื่อง ส่วนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ก็คาดว่าภาพรวมธุรกิจประกันภัยจะเติบโตได้ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ หรือขยายตัวมากกว่าเศรษฐกิจของประเทศไทย โดยกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่า อี วี จะเข้ามาสนับสนุนการเติบโตของเบี้ยรับรวม เพราะเชื่อว่าเทรนด์ของรถสันดาปจะค่อยๆลดลง ในขณะที่รถ อี วี จะค่อยๆเพิ่มขึ้น นอกจากนี้ประชาชนยังให้ความสนใจกับการทำประกันสุขภาพเพิ่มขึ้นเช่นกัน จากการเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ เช่นเดียวกับบริษัทประกันภัยครับ ที่ออกผลิตภัณฑ์ประกันที่มีความหลากหลาย เข้าถึงประชาชนทุกช่วงวัย ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล ที่มีความสะดวกต่อการเข้าถึงระบบประกันภัยด้วย